สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านครับพี่น้องอ่าสำหรับ อี พี นี้นะครับมื้อนี้บาวาที่มาพี่พาน้องนะครับมาเบิงงัวหนาคอกหนาฟาร์มสำหรับไผหางัวเลี้ยงนะพี่น้องนะครับ อี พี นี้บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องอยู่โตอยู่หนาคลิปนี่ก็ว่ามันเด็ดแค่วครับพี่น้องมื้อนี้บาวาที่มาไกลนะครับอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องนะครับมาอยู่กับคอกน้องไส้เพิ่นผู้เพิ่นขยันมันเพียรครับพี่น้องเลี้ยนก็เก่งค้าขายก็เก่งนะครับเป็นการสร้างอาชีพให้กับเจ้าของเองนะครับแล้วก็พ่อแม่ก็ได้สบายใจมีความสุขครับพี่น้อง หลายคนก็ติดตามอ่านะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานก็เห็นน้องเพิ่นมาออกคลิปตลอดนะครับเพิ่นมีงัวมาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาตลอดเลยนะครับเอานะครับมื้อนี้พูดจาทักทายกับเจ้าของขอบคุณจังน้อยครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของทางช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานครับผมมื้อนี้กะสิมีง่วงงามครับผมมาแบ่งปันไปเลี้ยงคือเก่าครับผมมื้อนี้พิกัดตั้งอยู่ที่บ้านหนองหนูทับมาตำบลหนองคูอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับผมส่วนเบอร์โทรติดต่อครับศูนย์ เก้า สามครับห้า เจ็ด ศูนย์ครับเก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ครับผม ไอ ดี ไลน์สิเป็นเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ Facebook ชินวัตรราชสีห์เป็นภาษาไทยครับผมมื้อนี้มีง่วงหูมาแบ่งปันพร้อมครับผมมีพอพันธุ์มาให้หนึ่งโตครับ
ครับผม เอานะครับมีพอพันธุ์เป็นงานแล้วครับพี่น้องผสมได้ใส่งานได้ลูกซิว่าสุขหงมาแบงพร้อม
ครับ แมนครับ แมนครับผม
ไผมักคิดดูบาซินกับมีหนึ่งคูด้วยครับพี่น้องวันนี้มาฝากพี่ฝากน้องเฮา
ครับผม
มีทางลูกผสมบรามันพอพันธุ์นะครับเอามาเบิ่งคูแรกซะก่อนนะครับผมอายุนี่การขนส่งเป็นจังไดครับผม
การขนส่งฟรีทั่วภาคอีสานทุกภาคสามารถส่งให้ได้ถ้าราคาตรงกันครับผมทุกตัวสามารถต่อรองได้เบิดทุกตัวครับผม
ครับผมโอ้ยพี่น้องเบิ่งคูแรกซะก่อนลูกงามปานนี้ลูกพ่อใดครับน้อง
ครับ ลูกวีโก้สองล้านครับผม
ลูกสาววีโก้สองล้านครับพี่น้องของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับผมวีโก้สองล้านนะครับสายวีวีบอนสันนะครับเป็นลูกแรกด้วยเนาะ
ครับผม
อ่าลูกแรกครับพี่น้องแม่กับโค้งโคกสร้างใหญ่นะครับประกันที่ส่วนสูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
ร้อยห้าสิบห้าบวกลบครับผม
ร้อยห้าสิบห้าบวกลบพี่น้องเบิ้ง อุ้ยเบิ้งเม็ดสีนะครับเอาแม่สดลูกสวยแม่เป็นสัตว์แล้วเนาะ
ครับผม
อ่าเป็นสัตว์แล้วครับพี่น้องเบิ้งเลี่ยมโตไกลๆครับพี่น้องเบิ้งลูกเพิ่น เชื่องครับยืนรับตามุยมุยเลยเบิ้งพุ่นนะ หนอกไงนะครับเส้นหลังดี ดีครับเงาหางบักไงเลยพี่น้องเบิ้งนะครับ เอาตำนี้ผมมีจะมองเนาะคู่นี้เนาะ
ครับผม
เอาไผกำลังหางัวเลี้ยงแม่ลูกเด้อครับพี่น้องอยากได้สดได้สวยเบิ้งเม็ดสีงามๆให้ลูกเก่งๆแบบนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับต่อรองได้ครับผม
ห้าสิบห้าครับพี่น้อง ในงบประมาณนี้เลยนะครับห้าหมื่นห้าราคายังต่อรองได้อีกครับพี่น้องนะครับราคายังต่อรองกันได้อีก ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับพี่น้องส่งฟรีทั่วภาคอีสานอ่านะครับไกลตั้งภาคกับพูดคุยกันได้นะครับผมมีรถขนส่งให้นะครับทุกภาคเด้อครับพี่น้องเอาตัวแรกผ่านไปตำนี้บ่มีครับพี่น้องห้าสิบห้านะครับคู่แบบนี้พ่อเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับผมตะกี้ก็จ้างกันหน่อยกับแปดหมื่นเก่าหุ่นละงามบดีนะครับผมเอาใครสนใจก็ทักทายมาได้ใบหลอดเอกสารครบเนาะ
ครับผม
เบิ้งครับ หนังแม่ก็สดสวยดีพี่น้องเบิ้ง บ่มีดีบ่มีเอ่อบ่มีมองสิตีบ่มีแป้วเลยครับพี่น้องเบิ้งให้ยืนเทียมกันคู่แม่ลูก เอาคู่แรกทักมาครับพี่น้องโทรก่อนได้ก่อนเด้อนะครับไผตัดสินใจซ่าบ่ทันนะครับพี่น้องนะครับผมเอาคู่แรกผ่านไปเดี๋ยวไปเบิ่งคู่ที่สองขยับลงมาอีกครับพี่น้องพี่น้องว่าโอ้ยเงินดันบ่ถึงเงินในกระเป๋าอยากได้ก็อยากได้แม่ลูกขอเบิ่งจักคู่เนี่ยนะครับเบิ่งแต่ลูกก็เก่งแล้วพี่น้องเบิ่งลูกหูสั่นเป็นลูกผสมบรามันเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับลูกสาวพ่อได้ครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกของสติงเลย์ครับ อายุสามเดือนกว่าครับผม
สติงเล่สองศูนย์หนึ่ง สามเดือนกัวแม่เป็นงัวลูกผสมบรามันสูงประมาณร้อยสี่สิบหอดว่าแม่เพิ่น
ประมาณครับผม เป็นวัวอ่างลึกๆ
อ่า
ลูกหมูครับเนี่ย
อ่าเป็นงัวดูกหมูครับพี่น้องได้หนาได้ลึกลูกตัวที่ไหนครับอยู่นะแม่
เป็นลูกตัวที่สองครับ
อ่าลูกตัวที่สองครับพี่น้องว้าพี่น้องเบิ้งสติงเล่เบิ้งเพิ่นให้ลูกเบิ้งคู่แม่ลูกคู่นี่เอาตำนี้มีจักหมองเนาะ
ครับผม
เอาแม่เป็นช่วงดูกหมูครับพี่น้องไทยแดงโบดครับพี่น้องเอาแม่ร้อยสี่สิบเลยเด้อนะครับลูกที่สองสวยๆคู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
สามหมื่นสามพันบาทครับผม
สามหมื่นสามครับพี่น้องนะครับเอามือกี้ห้าสิบห้าคู่นี้คันงบถึงกะเอาได้แม่ลูกคือกันสามหมื่นกับอีก สามพัน บาทครับพี่น้องต่อรองได้เด้อครับพี่น้องทักทายมาได้นะครับผมราคายังพอได้ต่อกันนะครับเพิ่นเปิดไว้ให้พี่ให้น้องเข้ามาพูดมาคุยมาต่อรองเอาครับพี่น้องสองคู่ผ่านไปสวยๆแบบนี้แหละครับผมนะครับผมอยู่ทางอำเภอนาดูนมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับพี่น้องมาบ่ยากนะครับที่อยู่รายละเอียดเบอร์โทรขึ้นให้เรียบร้อยแอดไลน์มาพูดคุยก่อนก็ได้ครับผมเอานะครับเว้ากันง่ายๆนะครับแบ่งกันไปเลี้ยงหญ้าหลายๆนะครับเขียวเต็มให้เต็มหน้าเต็มสวนมาเอางัวไปกินหญ้าครับเอาตัวนี้แม่เป็น เอฟ หนึ่ง ลูกเป็น เอฟ สอง ลูกตัวเมียเนาะ
ครับผม
ลูกตัวเมียจด เอฟ สอง เลยเด้อครับพี่น้องอันนี้แม่เพิ่นหัวโลน
ครับ
แม่เป็นสายใดครับ
อ่าแม่นตัวนี้บ่มีใบเพชรนะครับผม
อ่าเป็นเป็นงัวตี เอฟ หนึ่ง แต่บ่ได้ใบเพชรมาเนาะ
แมนครับ
อ่าเพิ่นบ่ได้ใบเพชรมาเด้อครับพี่น้องตัวนี้แต่ว่ามีอ่าโลโก้ เอฟ หนึ่ง คันผู้ใดอยากไปนำหาก็ยังไปนำเอานะครับลูกเพิ่นเป็นลูกตัวเมียนะครับ
ครับผม
เอาเป็นลูกแรกเนาะ
ครับ ตัวนี้เป็นลูกของทองแดงครับผม
อ่าเจ้าทองแดงนะครับเอาเป็นคู่แม่ลูกครับพี่น้องลูกสุดสวยเลยเดี๋ยวให้เบิ้งลูกเพิ่นครับกำลังสิกินนมแม่อยู่นะครับ <laughs> นี่ครับเอาแม่แดงโบดนะครับโบดจัดอันนี้ลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับลูกสาว
จะเข้าสองเดือนครับ
อ่าจะเข้าสองเดือนลูกตัวเมียด้วยครับพี่น้องเป็นลูกของเจ้าทองแดง
ทองแดงครับผม
นะครับเจ้าทองแดงเป็นพรอบามันครับพี่น้องนะครับสวยๆคู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
คู่นี้เปิดไว้ที่ สามหมื่นสองพัน บาทครับ
สามหมื่นกับอีก สองพัน บาทคู่แม่ลูกลูกตัวเมียสวยๆครับพี่น้องมักหัวโลนก็เอาคู่นี้ก็ได้ครับพี่น้องนะครับอ่าลูกกับตัวเมียคือกันนะครับเอาคู่ที่สองเปิดไว้สามหมื่นกับอีก
สามพัน บาทครับ
สามพัน บาทคู่นี้เปิดไว้
สามหมื่นสองพัน บาท
สามหมื่นสองพัน บาทครับพี่น้องต่างกันพันเดียวมักแบบใดมักคู่แรกหรือมักคู่สองครับเออมักคู่สองหรือมักคู่สามครับพี่น้อง เอาหรือสิยกคู่ไปเลยก็ได้เด้อพี่น้องอ่าส่วนสูงแม่ก็ห่างกันอยู่บ่น่าจะเกินห้าเส้นตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบห้านะครับเอาตัวนี้ร้อยสี่สิบครับพี่น้องเอาตัดสินใจเบิ้งเอาได้ลูกสองนะครับตัวนั้นตัวนี้ได้ลูกแรกอ่าพิจารณาเบิ้งลูกสาวเจ้าทองแดงนะครับได้ตัวเมียสวยๆคือกันครับพี่น้อง เอา ไปมักกะเบิ้งคลิปแล้วสนใจทักทายมาได้นะครับผม เอาบัดนี้เดี๋ยวไปเบิ้งพ่อพันธุ์ครับผม เอาครับผมสำหรับผู้หาผู้เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ครับพี่น้องนะครับสำหรับตัวนี้เฮ็ดคุ้มฝูงเลยเด้อครับพี่น้องนะครับสุดรอเลยลูกไส้พอได้ครับ
ตัวนี้เป็น ซี วาย ศูนย์เก้าหก ครับ อายุ สาม ปีกว่าครับผม
สามปีกว่าครับพี่น้อง ซี วาย ศูนย์เก้าหกส่วนสูงประมาณ
ร้อยห้าสิบ บวกบวก
ร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้องเอานะครับหลายคนเห็นผู้พ่อพันธุ์ก็ต้องถามแล้วว่าเป็นงานไปนะครับ ทับไปได้ไปครับผม
ตัวนี้รับประกันนะครับ ผสมเก่งครับผม ขึ้นเทีเดียวได้เลยครับผม
เอานะครับอันนี้คือรับประกันให้การครับพี่น้องนะครับคืนเทื่อเดียวเป็นงานเลยครับพี่น้องนะครับเอาเป็นงานเลย
มีคลิป แมนครับมีคลิปการผสมครับผม
อ่ามีคลิปการผสมให้พร้อมเนาะ
แมนครับ
นะครับเอาสำหรับไผแอดไลน์มาด้วยครับพี่น้องเพิ่นก็ว่ามีคลิปผสมให้พร้อมเรียบร้อยเป็นงานนะครับเอามาเบิ่งทางท้ายก่อนครับพี่น้อง ท้ายใหญ่นะครับลูกซีไวศูนย์เก้าหก ท้ายใหญ่ไข่ดำด้วยครับพี่น้องท้ายใหญ่ไข่ดำพัวหางยาวนะครับคอขาหลังดีนะครับประกันผสมเลยครับพี่น้องตัวนี้เป็นงานเรียบร้อยนะครับเปิดได้เท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทราคาต่อรองได้ด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับลูกชาย ซี วาย ศูนย์เก้าหก ประกันผสมนะครับมีคลิปผสมให้พร้อมนะครับแอดไลน์เพิ่นมาได้นะครับมาเบิ่งคลิปนะครับเป็นงานด้วยครับตัวนี้เป็นงานเรียบร้อยอายุสามปี นะครับเปิดไว้ ห้าหมื่น กับอีก
เจ็ดพัน บาทครับผม
เจ็ดพัน บาทต่อรองได้นะครับโทรมาเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์เก้าสาม ครับ ห้าเจ็ดศูนย์ ครับ เก้าเจ็ดศูนย์สี่ ครับผม
เอานะครับผมเอกสารรายละเอียดนะครับผม สายพันธุกรรมนะครับพูดคุยแอดไลน์กันมาได้เด้อครับพี่น้องสำหรับผู้ที่สนใจนะครับองศาชีดเพิ่นกระสวยไข่เพิ่นกระดำนิสัยเชื่องดีเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยนะครับประกันผสมเป็นงานหูสันนะครับต่างข้อใหญ่ๆต่างข้อหลายๆครับพี่น้องนอกใหญ่ๆ สไตล์งัวผู้พ่อพันธุ์ปล่อยคุ้มฝูงก็ได้มีงัวฝูงอยากจะเปลี่ยนพ่อพันธุ์ทักทายมาได้ครับพี่น้องราคานี่ยังต่อรองกันได้เด้อครับพี่น้องใครสนใจหางัวผู้ไปเลี้ยงเพชรพ่อพันธุ์นะครับผมเอาคู่ต่อไปค้างไว้ที่ต้นคลิปอ่าสำหรับ เอฟ ซี ฮินดูบาซินครับพี่น้องมักสีจะจัดโบดเข้มๆครับพี่น้องเบิ่งแต่ลูกสาวนี่เออลูกชายนี่ก็คักแล้วนะครับผม เอาลูกชายไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ก็ได้ แม่โค้งสร้างไงร้อยหกสิบห้าหอดบ่ครับแม่เพิ่น
ได้ครับผม
ร้อยหกสิบห้าหอดเด้อครับพี่น้องร้อยหกสิบห้าหอดแน่นอนคู่แม่ลูกนะครับแม่เป็นอ่าสายใดพ่อหูบ่ครับ
อ่า แม่นี่เป็น บ่มีใบเอกสารนะครับผม
ผมมีเอกสารแต่ส่วนลูกนะครับ
ครับ ลูกตัวนี้นี่สิเป็นลูกของพริกแดงครับ เพราะว่าหูบ่เกี่ยวนะครับ ตัวนี้มีเอกสารนะครับผม
อ่าแม่เป็นฮินดูบราซิลแต่เพิ่นใส่บรามันเนาะ
แมนครับ ลูกเลยออกมากระทบนะครับผม
อ่าเป็นกระทบพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งของวิไลฟาร์ม
ครับผมแต่ว่าแม่นี่เป็นหูเลยครับผม เป็นสายหูเลย
เอานะครับผมลูกตัวที่ใดเพิ่นครับนี่
อันนี้เป็นลูกแรกเลยครับ สดๆเลยครับผม
เอาลูกแรกครับพี่น้องสดเลยครับพี่น้องเบิ้งสวยๆเลยลูกพริกแดง เอ เค ห้าแปดหนึ่งจักเดือนแล้วครับลูกชายเพิ่น
ลูกชายตัวนี้อายุห้าเดือนครับ
ห้าเดือนนะครับผมเอาสุดรอกับแม่สุดสวยครับพี่น้อง
ครับผม นี่แม่หูเกลียวๆเลยครับ
แม่นี่หูยาวเกลียวงามเลยครับพี่น้องเบิ้ง อุ้ยนะครับเอาไปบีดใส่ฮินดูบราซิลกลับขึ้นก็ได้หรือว่าบีดออกมาใส่พริกแดงนะครับใส่บามันหูกระยาวคือแม่สีได้พอครับพี่น้องเบิ้ง สุดรอเลยหลายไปไหนครับคู่แบบนี้
คู่นี้เปิดไว้ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ
สามหมื่นเก้าเว้ามาแล้วพี่น้องฟังแล้วรู้สึกยังไงครับพี่น้องสามหมื่นเก้านะครับผมพ่อเอาไปเลี้ยงพ่อตายครับพี่น้องนะครับผมแต่ลูกนี่ก็สามหมื่นเก้าเลยล่ะพี่น้องนะครับเบิ้งงัวผูน้อย นะครับรอมาแต่น้อยเลยเม็ดสีนี่ผมบอกเลยว่าไล่มาตั้งแต่ขอขายันหูครับพี่น้อง
ครับ
นะครับยันตะนอกเส้นหลังนะครับโบดจัดถูกเหลี่ยมเลยแม่เพันใหญ่ดีนะพี่น้องผมว่าร้อยห้าสิบหกสิบห้านี่บ่อยู่
ครับผมเกือบร้อยเจ็ดสิบครับ
นะครับ เกือบร้อยเจ็ดสิบเลยลูกแรกสดสวยเนาะ
แมนครับ
รอบหน้ากันมากหินดูก็จังบีดใส่ครับพี่น้องรอบนี้ให้ลูกอ่าเป็นพริกแดงกับบ่ธรรมดาคือกันนะครับสวยๆนะครับคู่นี้สามหมื่นกับอีก
เก้าพัน บาทครับ
เก้าพันบาทต่อรองได้เด้อครับพี่น้องนะครับรายละเอียดผมขึ้นให้เรียบร้อยเอาคู่ต่อไปนะครับโอ้มันนี่มีแต่คู่แม่ลูกเลยครับพี่น้องเด็ดๆเลยอันนี้เป็นคู่แม่ลูกจากโลโก้นี่อ่าแม่เป็น
เป็นเลือดร้อย
แม่เป็นเลือดร้อยเนาะ
ครับผม
<coughs> ขออภัยครับผม แม่เป็นเลือดร้อยเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับกับลูกสาวลูกได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกตัวนี้อายุประมาณสามเดือนครับ ตัวนี้เป็นลูกของปอร์เช่ครับผม
อ่าลูกเจ้าปอเช่นะครับผม
อ่า ฟังทางนี้จะเป็น เอฟ สอง เพราะว่าเขาหมอตีผิดนะครับ แต่ว่ามีเอกสารใบเพชรเลือดร้อยครบทุกอย่างครับผมพร้อมใบเกิดลูก
ครับผมอันนี้คือเพิ่นตีเบอร์ผิดเนาะ
แมนครับผม
เอานะครับจริงๆเป็นเลือดร้อยนะครับพี่น้องเอกสารใบเพชรพี่ครับทางที่ถือกอยู่ทางพี่นะครับผมเอาอันนี้ก็เป็นความผิดพลาดของหมอตีเบอร์ครับพี่น้องจริงๆเพิ่นเป็นเลือดร้อยนะครับสายพันธุกรรมใบเพชรมีให้ครบ
ครับผม
ลูกสาวเป็นลูกเจ้าปอเช่
ครับ
นะครับเป็นลูกแรกเนาะ
เป็นลูกตัวที่สองครับ
อ่าลูกตัวที่สองแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้า
ครับ ร้อยสี่สิบห้าครับ
บวกขึ้นไปเลยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมเอาอันนี้ลูก
สายเทาบด
อ่าไผ่หมักเท่าโบดลูกตัวเมียสวยๆคู่นี้เปิดไว้หลายไปได้ครับคู่นี้
คู่นี้เลือดร้อยเปิดไว้ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ
สามหมื่นกับอีกเก้าพันบาทด้วยครับพี่น้องนะครับผมสามหมื่นเก้าราคาห้องต่อรองได้นะครับสนใจทักทายมาได้เบอร์โทรรายละเอียดขึ้นให้เรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งคู่สุดท้ายนะครับคู่สุดท้ายกับแม่ลูกตัวเมียคือกัน
ครับ
นะครับสวยๆเลยพี่น้องแม่ลูกคู่นี้เอาแม่กระสดลูกกระสวย เอาแม่สูงประมาณร้อยห้าสิบครับเกือบเกือบเลยเนาะ
ครับผม
ผมตีร้อยสี่สิบแปดบวกไปก่อนเลย ลูกแรกของลูกสองครับ
ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองครับ
อ่าลูกตัวที่สองนะครับนี่ครับลูกเพิ่นเอา เอาแม่ก็ให้ลูกโบดดีนะพี่น้องเบื้องถ่ายลูกนะครับใหญ่ดีนะครับลูกพ่อได้นะครับลูกสาวนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกของอ่าช็อกโกแลตครับผม
ช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดนะครับเนาะแม่เป็นเครื่องอมดำแดงนะครับแต่ให้ลูกอ่าสีดีนะครับเลี่ยมดี
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะเดือนแล้วครับลูกสาว
ลูกสาวอายุประมาณสามเดือนครับผม
ประมาณสามเดือนครับพี่น้องลูกประมาณสามเดือนเปิดไว้หลายไปได้ครับคู่นี้
คู่นี้เปิดไว้ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ
สองหมื่นกับอีก เก้าพัน บาทต่อรองได้เด้อพี่น้อง สองหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้นะครับสำหรับคู่สุดท้ายสำหรับผู้งบบ่หลายอยากจะได้แม่ลูกไปเลี้ยง สองหมื่นเก้าพัน ครับพี่น้องเอาราคานี้ใครสนใจทักทายมาได้เลยครับพี่น้องแต่ลูกก็คุ้มแล้วพี่น้องลูกเบิ้งครับ ลูกเนื้อหนังเลี่ยมโตมาดีครับพี่น้อง นะครับสองหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้เด้อพี่น้องนะครับเงินสองหมื่นกว่าได้แม่บักใหญ่เลยกับลูกยางงามครับพี่น้องนะครับสวยๆเอกสารใบหลอดครบเนาะ
ครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานด้วยครับพี่น้องเอาสนใจคู่ใดมาได้นะครับคู่นี้สองหมื่นเก้าพันเนาะเอาคู่นี้เปิดไว้
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันนะครับแม่เลือดร้อยนะครับแม่เลือดร้อย
พร้อมใบเพชร
พร้อมใบเพชรดีกรีพร้อมลูกสาวนะครับลูกตัวที่สองนะครับเอาคู่ฮินดูบาซินกับสามหมื่นก็อีก
เก้าพันบาทครับ
เก้าพัน บาทครับพี่น้องกินยาเบิ้งครับ จนหูลากพื้นพี่น้องเบิ้ง นะครับกับลูกไส้สุดรอเลยเบิ้งพี่น้อง ลูกไส้พริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งพี่น้อง เอาไผอยากแยกก็จะมาพูดคุยเอาเด้อครับพี่น้องนะครับหรือนุ่มรอเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์นะครับลูกไส้ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ประกันผสมครับมีคลิปผสมเป็นงานเรียบร้อยไผสนใจทักทายมาได้ครับผมนะครับผมสามคู่พุ่นก็มีแต่บ่แพงครับพี่น้องคู่แรกห้าสิบห้าเนาะ
ครับผม
เอาคู่แรกห้าสิบห้าคู่สองสามหมื่นกับอีก
สามพัน บาทครับ
สามพัน บาทคู่นี้สามหมื่นสองลูกสวยๆลูกตัวเมียงามๆครับพร้อมอ่านะครับใบเอกสารครบเด้อครับพี่น้องเบิ้ง พี่น้องเบิ้งเนี่ย มาเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องสามสิบสองสุดคุ้มเลยซื้องัวหน่อยสามหมื่นสองกับซื้อเมียลูกลูกสาวยาน้ำกลนแบบนี้มักแบบใดทักทายมาได้ฝากเบอร์โทรไปท้ายคลิปได้พาพี่น้องเขาอยากได้ไปเลี้ยง
เบอร์โทรติดต่อครับผม ศูนย์ เก้า สาม ครับ ห้า เจ็ด ศูนย์ ครับ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ครับผม ไอ ดี ไลน์จะเป็นเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ Facebook ชินวัฒน์ราชสีห์เป็นภาษาไทยครับผม โทรมาพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผม ทุกตัวสามารถต่อรองได้ครับผม
ครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
ครับผม
รับประกันตำหนิสากลให้ สิบห้า วันนะครับ หรือครึ่งเดือนครับผม
ครับผม
ครับ
เอาคันมักอยากจะได้นี่ต้องโอนมาจำหรือว่าจังไหนรายละเอียดขั้นตอน
อ่านะครับผม อ่า ถ้าอยู่ไกลนี่จะ แบบว่าขันสั่งมือนี้นะครับส่งพรุ่งนี้เลยไม่มีมัดจำนะครับแต่ว่าขันสีล้อแบบว่าส่งสองมือหรือสามมือขึ้นไปก็ต้องมีมัดจำครับผม
ครับผมก็เพื่อบริการบ่เสียโอกาสเนาะ
แมนครับผม
ผู้อื่นผู้เพิ่มอยากจะได้อยู่คันเพิ่นมีคนมาจำไปแล้วก็คือหนึ่งเฮามั่นใจกัน
แมนครับ
นะครับผมก็เล็กๆน้อยๆครับพี่น้องมาจำมาพันหนึ่งสองพันก็ว่ากันไปเนาะ
ครับผม
งัวหอดหนาคอกตัวละเลียเฮาจังใจกันเบิดก็ได้ครับผม
ครับผม แต่ส่วนมากลูกค้าจะเป็นเก็บปลายทางครับเพราะว่าลูกยลูกค้าย่านมิจฉาชีพครับผมแมนครับผม
ผู้ใดย่านว่าเป็นมิจฉาชีพให้โทรหาบาวาที่เลยครับพี่น้องว่าคลิปที่ลงไปแมนเจ้าบ่แมนเจ้าของงัวเขาอีหลีบ่ให้ทักมาทางเฟซผมเลยก็ได้ครับพี่น้องนะครับผมเอาสำหรับ
แมนครับ
อี พี นี้ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านฝากไว้ครับวัยรุ่นเลี้ยงงัวอ่าเพิ่นพึ่งอยู่มหามหกก็ถือว่ามีงัวมาให้แบ่งพี่น้องเฮาตลอดนะครับผมก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมเป็นงานเสริมงานหยังหลังจากเลิกเรียนนะครับเนาะนะครับเอาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านจากราไปท่านดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ